มื้อนี้มากรีดยาง ยังย้อยอยู่เลย เนี่ย กระสอบใส่น้ำยาง บางคนเพิ่นก็ใส่ถัง บางคนก็ใส่กระสอบ อันนี้ใส่กระสอบ มันง่ายต่อการเคลื่อนย้าย เอาไปขาย ยังไม่เก็บรออีกสิบโมง พุ่นน่ะย้อยไปทั่วทีป ต้นนี้สองจอก ต้นนั่นสามจอกค่ะพี่น้อง อันนี้ต้นเลี้ยง ไว้แกงเลี้ยงตัดออก ตัดให้มันขึ้นใบใหม่ ภูมินั่นยังบ่ทันได้ถางอยู่ ยังบ่ว่าง ยังย้อยอยู่เลย รออีกสักสองชั่วโมงค่อยเก็บ ยางหน้าการ ได้สิบกิโลค่ะพี่น้อง สิบกิโลไปอีก ถังที่สองค่ะพี่น้อง หลังจากที่หยุดไปมือหนึ่ง รอบแรกหยุดหามือ ฝนตกทุกมื้อเลยเลยบ่ได้กรีด ได้กรีดมื้อเดียว มื้อที่หกมากรีด ไปเล่นดนตรีมากลับดึกก็เลยบ่ได้กรีดพักอีก อันนี้มื้อแรก วันแรก ที่กรีดถังที่สอง มื้อนี้คงสิได้ประมาณสามสิบโลพี่น้อง ถังสุดท้ายถังที่สาม อุ้ย มื้อนี้แดดแต่ว่ายามมื้อแลงจักสิเป็นแนวใด ขายน้ำยางสดภาคใต้ ภาคใต้สุราษฎร์ธานี โอ้ แม่ค้าโทรตามแล้ว